วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยัง ศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยกรุงปักกิ่ง โดยมีนายยินหยง นายกเทศมนตรีกรุงปักกิ่งนายหวังเหลย ผู้อำนวยการคณะกรรมการบริหารเขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีกรุงปักกิ่ง พร้อมด้วยผู้บริหารศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์เกี่ยวกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งปัจจุบันรัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับการส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ ศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์แห่งนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยความร่วมมือของภาคเอกชนชั้นนำของจีน และได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง เพื่อเป็นสถานที่จัดแสดงตัวอย่างผลงานความก้าวหน้าของเทคโนโลยีหุ่นยนต์ และเทคโนโลยีประยุกต์ด้านต่างๆ โอกาสนี้ทอดพระเนตร โฮโลแกรมหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์รุ่นต้นแบบ ตัวอย่างโมเดลหุ่นยนต์ภาพสามมิติ และชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์จาก สี่ บริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ของจีน การสาธิตหุ่นยนต์อัจฉริยะรุ่นเทียนกง ซึ่งสามารถเดินบนพื้นผิวที่หลากหลาย หรือตามสภาพภูมิประเทศ เช่น พื้นหญ้า พื้นกรวด และพื้นทราย รวมทั้งหุ่นยนต์ต้นแบบสำหรับการใช้งานในภาคธุรกิจการขนส่ง บรรจุภัณฑ์และคัดแยกสินค้า จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังสวนโลกของหุ่นยนต์ หรือ Robot World ทอดพระเนตรการจัดแสดงหุ่นยนต์ที่ได้รับการพัฒนาให้ใช้งานในด้านต่างๆ อาทิ หุ่นยนต์สำหรับภาคอุตสาหกรรม หุ่นยนต์สำหรับการแพทย์และสาธารณสุข เช่น หุ่นยนต์จ่ายยา หุ่นยนต์ผ่าตัดกระดูก และทันตกรรม
Doctors can stand behind a, and on the left is the two kinds of resistance.
รวมทั้งหุ่นยนต์สุนัขสำหรับภารกิจการปฐมพยาบาลในสถานการณ์ภัยพิบัติหรือเสี่ยงภัย และหุ่นยนต์ดับเพลิงในสถานการณ์ไฟไหม้ หุ่นยนต์เลียนแบบพฤติกรรมและการเคลื่อนไหวของสัตว์หรือสิ่งมีชีวิต ซึ่งสามารถกระโดดและตีลังกาได้
It can jump, dance, and even do a backflip.
หุ่นยนต์สำหรับงานบริการต่างๆ เช่น ชงกาแฟและพนักงานต้อนรับ ซึ่งสามารถป้อนข้อมูลเพื่อช่วยในการทักทาย ต้อนรับลูกค้า ตอบคำถาม และให้ข้อมูลที่จำเป็นได้อย่างแม่นยำ
Welcome to your future home. I am Yuna. Now, let me introduce my friends.
หุ่นยนต์ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาการของเด็ก เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างสนุกสนาน สร้างความบันเทิงในครอบครัว เช่น หุ่นยนต์เล่นหมากรุก และหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยง
Showcase, we can find
รวมทั้งหุ่นยนต์ที่ออกแบบให้มีรูปร่างหน้าตา และพฤติกรรมเหมือนมนุษย์ สามารถเต้นรำ พูดคุย และโต้ตอบกับมนุษย์ โดยใช้ข้อมูลจากปัญญาประดิษฐ์ โดยศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยกรุงปักกิ่ง แบ่งพื้นที่การจัดแสดงเป็นสองส่วน คือจัดแสดงผลงานการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เชิงกายภาพ เพื่อให้หุ่นยนต์สามารถปฏิบัติงานในโลกแห่งความเป็นจริง โดยเฉพาะในงานที่มีอันตรายต่อชีวิต และต้องอาศัยความแม่นยำสูง และส่วนที่สอง จัดแสดงหุ่นยนต์ที่เป็นผลงานเด่นจากการประชุมหุ่นยนต์โลก ซึ่งกรุงปักกิ่งได้จัดให้มีการประชุมหุ่นยนต์โลก หรือ World Robot Conference ทุกปี มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยเปิดให้ผู้สนใจสามารถเข้าชมเทคโนโลยีและความสามารถของหุ่นยนต์ได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยัง ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรด้านการศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีด้านการศึกษาแห่งชาติกรุงปักกิ่งโดยมีนายหวายจิ้นเผิง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สาธารณรัฐประชาชนจีน นางสาวหลี่ผิง อธิบดีศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรด้านการศึกษา และผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการจีน รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์การพัฒนาระบบการศึกษาอัจฉริยะของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรด้านการศึกษา เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ สาธารณรัฐประชาชนจีน จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการให้บริการด้านการศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น บูรณาการและเชื่อมโยงการพัฒนาเทคโนโลยีด้านการศึกษาตลอดจนจัดตั้งแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับชาติ เพื่อเป็นศูนย์กลางสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรทางการศึกษา ทั้งนี้เพื่อยกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของจีนให้มีความทันสมัยและทั่วถึงในพื้นที่ห่างไกล โดยพัฒนาแพลตฟอร์มการศึกษาอัจฉริยะระดับชาติ Smart Education of China หรือ เอส อี ซี เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษาให้กับเด็กในชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในพื้นที่ห่างไกล ขาดแคลนบุคลากรด้านการศึกษา โดยใช้สื่อการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ รวมถึงจัดอบรมเพื่อพัฒนาคุณภาพครูทั่วประเทศ จากนั้นทอดพระเนตรอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีที่นำมาประยุกต์ใช้ด้านการศึกษาอัจฉริยะ ซึ่งแพลตฟอร์ม เอส อี ซี พัฒนาให้รองรับการเรียนการสอนทางไกลแบบโต้ตอบกันในห้องเรียนได้ทันที และยังส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีการเรียนการสอนในรูปแบบดิจิทัลที่หลากหลาย อาทิ การทดลองวิทยาศาสตร์เสมือนจริง การเสนอหลักสูตรการเรียนการสอน การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์และแบบจำลอง เครื่องตรวจข้อสอบอัจฉริยะ อุปกรณ์สอนการเขียนพู่กันจีน และเครื่องเลเซอร์แกะสลักสื่อการสอน
Homework and more on the platform. So we can see that the usage trend often peaks, and so students are
ปัจจุบันมีโรงเรียนและสถาบันการศึกษาในประเทศจีน เข้าร่วมในแพลตฟอร์ม เอส อี ซี กว่า ห้าแสน แห่ง ผู้เรียนกว่า สองร้อยเก้าสิบสาม ล้านคน ผู้สอนกว่า สิบแปด ล้านคน และมีจำนวนการเข้าใช้มากกว่า สามจุดหกเจ็ด หมื่นล้านครั้ง
Okay, sit down, please. Miss Sue.
โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการเรียนการสอนผ่านระบบทางไกล ระหว่างนักเรียนชั้นประถมศึกษาในกรุงปักกิ่ง กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาในมณฑลไหหนาน เป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับประสบการณ์การท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ รวมถึงประเทศไทย
Thank you very much. This way, please.
ความสำเร็จสำคัญของศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรด้านการศึกษา คือการพัฒนาแพลตฟอร์มการศึกษาอัจฉริยะระดับชาติ เอส อี ซี ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงเทคโนโลยีการศึกษาอย่างเท่าเทียม ทำให้ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีและทรัพยากรด้านการศึกษาแห่งนี้ได้รับความสนใจจากนานาประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน